เอาละฮะกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม One Punch Man The Strongest นะครับผมวันนี้เนี่ยก็มาอยู่กับศึกดวลไทยประจำสัปดาห์กันอีกแล้วนะครับผมเรียกได้ว่าสัปดาห์นี้นะครับเป็นตัวที่ตัวที่สร้างโล่เนี่ยไม่สามารถทนทาน damage ของมันได้นะครับนั่นก็คือคิงนั่นเองนะครับมาเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะครับว่าศึกดวลประจำเซิร์ฟของสัปดาห์นี้เนี่ยจะโหดและมันขนาดไหนนะครับผมนี่หลายคนก็ถามผมมาเยอะมากนะครับว่าราชาเกลืออย่างผมเนี่ยเติมที่ไหนนะครับคุ้มง่ายและปลอดภัยที่สุดนะครับแนะนำเว็บ cgcthailand นะครับผมซึ่งเป็นเว็บที่เติมง่ายนะครับไม่ยุ่งยากนะวิธีเติมนะครับก็ใช้แค่ True Wallet นะครับผมกับ ยู ไอ ดี และ เอส ไอ ดี เท่านั้นเองนะเนี่ยครับเราก็เข้ามาที่ True Wallet นะครับผมและเลือกที่มันเขียนว่าส่งซองของขวัญนะครับใส่ยอดจำนวนเงินนะครับติ๊กเป็นแบ่งจำนวนเงินเท่ากันนะครับผมกรอกจำนวนคนที่รับซองนะครับกดสร้างซองจดหมายเลยครับปึ๊บแล้วเราก็กดยืนยันเลยนะครับปึ๊บก๊อปลิงก์นะครับจากใน True Wallet เมื่อกี้นะครับเอามาแปะนะครับผมและกดยืนยันการทำรายการเลยครับนี่สำเร็จแล้วครับเราก็จะได้เครดิตมาเติมเกมแล้วนะครับเริ่มจากสี่ทีมสุดท้ายนะครับสี่ทีมสุดท้ายเนี่ยคนที่แพ้ก่อนนะครับก็จะพลังอยู่ที่สี่ล้านเก้านะครับ ก็จะมีซุปเปอร์ดาร์กนะครับแล้วก็มีซอมบี้แมนมีกาโร่นะครับมีคิงนะครับผมมีเมทัลไนท์แล้วก็มีแทงท็อปนะครับเป็นกรอบทองทั้งหมดนะครับยังไม่ถึงกรอบแดงนะครับสำหรับทีมนี้นะส่วนอีกทีมหนึ่งนะครับที่แพ้เนี่ยทีมนี้นะครับก็จะพลังอยู่ที่ห้าล้านนะครับใส่มูเมงมานะครับน่าจะเอาแค่ skill ของมันนะครับผมเพราะว่าปั้นแค่กรอบม่วงเท่านั้นนะครับแล้วก็จะมีซอมบี้แมนนะครับมีคิงมีหน้ากากหวานนะครับเอามาล้วงหลังนะครับเผื่อเจอทีมที่มีสายซอมบี้แมนนะครับแล้วก็จักรพรรดิเด็กนะครับแล้วก็กาโร่นะครับ แต่ก็ยังแพ้นะครับอ่าเดี๋ยวมาดูที่คู่ชิงกันบ้างนะครับคู่ชิงเนี่ยก็จะพลังอยู่ที่แปดล้านเก้านะครับมีภูรินะครับผมซึ่งเอามาล้วงหลังแน่นอนครับเจ๊แกนี่โหดเรื่องล้วงหลังมากๆนะครับสำหรับภูรินะครับโหดมากๆครับเรียกได้ว่าตีนี่น่าจะดีกว่าหน้ากากหวานนะครับถ้าปั้นดีๆนะถ้าแบบของถึงๆเลยนะครับแล้วก็มีซอมบี้แมนนะครับกันหน้านะครับมีเมทัลไนท์กับซิลเวอร์แฟงนะครับคอย support เพื่อนนะครับแล้วมีกาโร่กับคิงนะครับเป็น damage หลักคิงกรอบแดงไม่ให้แรงได้ไงนะฮะ <laughs> โอ้โหแค่เห็นคิงกรอบแดงนี่ก็รู้แล้วว่าโหดนะครับผมมาดูอีกฝั่งหนึ่งบ้างครับอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยคิงกรอบแดงแถมกาโร่เนี่ยก็ยังแดงอีกด้วยนะครับแต่เดี๋ยวมาดูนะครับว่าจะสามารถทน damage ได้มากน้อยแค่ไหนนะครับผมแล้วก็มีซิลเวอร์แฟงนะครับมีซอมบี้แมนมีซุปเปอร์ดาร์กนะครับแล้วก็มีเมทัลไนท์นะฮะมาเดี๋ยวกดเข้าไปดูกันเลยดีกว่าฮะเอาละครับเริ่มแล้วครับเอาภูริยืนหน้าด้วยนะครับน่าจะไม่ได้หวังให้ภูริเนี่ยยืนได้ยาวๆนะครับแต่แค่หวังแค่ล้วงหลังปุ๊บแล้วก็ตายจากไปแค่นั้นพอนะ <laughs> โอ้โหดูคิงครับ ulti ทีนึงฝั่งขวานี่เลือดหายไปเยอะนะครับ แต่คิงฝั่งขวาก็ ulti คืนเหมือนกันนะครับก็เลือดหายเยอะพอสมควรเหมือนกันครับนี่กาโร่เปิดต่อเลยครับเดี๋ยวดูกาโร่ฝั่งขวาบ้างนะครับว่า damage จะหนักขนาดไหนนะครับภูรินี่ยังไม่ได้ใช้ skill อะไรมากมายเท่าไหร่นะครับโอ้ย กาโร่ฝั่งขวา damage หนักจริงครับดูครับ เลือดลดแทบหมดหลอดนะครับผม นี่โอ้โหซุปเปอร์ดาร์ก็มีอาจทน damage ของเจ้ากาโร่ได้ไหวนะครับ ติดกระดูกหักด้วยนะครับตอนนี้ จะเป็นลมอยู่แล้วครับซุปเปอร์ดาร์กหน้ามืดเชียว <laughs> เรียบร้อยครับซอมบี้แมนฝั่งขวาร่วงไปแล้วครับแต่ยังมีตายเกิดอยู่ครับ เมทัลไนท์ยังใส่อยู่ครับโอ้ติดสาหัสด้วยครับจังหวะนี้ คิงยังไงครับทรโขกเปิดไปแล้วครับโอ้โหเปี้ยง เลือดหายเกือบหมดทีมนะครับพระเจ้าช่วยอย่างแรงครับ คิงฝั่งขวาเอาคืนบ้างครับ damage จะหนักขนาดไหนไม่เท่าไหร่ครับโอ้โหแต่ก็ตายไปสองเหมือนกันครับซอมบี้แมนยังมีตายเกิดอยู่นะครับจังหวะนี้กาโร่เอาคืนบ้างครับกาโร่ฝั่งขวายังไงครับรอดูโอ้โหไม่ทันได้รอเลย <laughs> ไม่ทันได้เอาคืนเลยนะครับร่วงก่อนนะโอ้โหคิง damage แรงจริงๆครับคิงกรอบแดงนะไม่แรงได้ไงนะครับ อ่ะมาดูที่ฝั่งกลุ่มปีศาจกันบ้างดีกว่านะครับสี่ทีมสุดท้ายนะครับทีมที่แพ้เนี่ยพลังอยู่ที่สี่ล้านห้านะครับมีราชาทะเลลึกราชาใต้ดินนะครับมีด็อกเตอร์จีนัสมีโกลิบาสนะครับแล้วก็มีด้วงนะแล้วก็วัคซีนแมนนะครับเรียกได้ว่าเอามาเน้นทีมเผาผลาญเผาไหม้กัดกร่อนโดยเฉพาะเลยนะครับสำหรับทีมนี้นะแต่ก็ยังมีอาจทน damage อยู่ไหวนะ <laughs> อีกทีมนึงเนี่ยพลังที่แพ้นะครับอยู่ที่สามล้านหกนะครับมีด้วงนะมียุงมีด็อกเตอร์จีนัสนะครับ มีสาหร่ายหรือคมบุนะครับผมมีโซนิกแล้วก็มีวัคซีนแมนนะวัคซีนแมนก็เป็นอีกหนึ่งตัวนะครับที่เดี๋ยวมันจะกลับมาโหดและพังงาดอีกครั้งในเซิร์ฟนะครับผมก็เตรียมเตรียมเศษกันไว้หน่อยนะครับเผื่อไว้ปั้นนะครับส่วนคู่ชิงเนี่ยพลังอยู่ที่เจ็ดล้านนะครับมีมาเฟียสเปนด้วยนะครับมีด้วงนะครับมีราชาน่านฟ้าสองตัวนี้เนี่ยก็น่าจะเอามาแค่ boost damage นะครับแล้วก็ยืนให้ตัวครบนะครับผมมีราชาทะเลลึกนะครับมีโบลอสแล้วก็มีด็อกเตอร์จีนัทนะครับส่วนอีกทีมเนี่ยก็จะมีด็อกเตอร์จีนัทนะครับมีด้วงมีราชาทะเลลึกนะครับที่เป็นตัวแทงนะครับผมมีวัคซีนแมนนะครับมีโซนิกนะฮะแล้วก็มี โกลิบาสนะครับผมก็เป็นหนึ่งตัวนะครับที่ค่อนข้างที่จะโหดเลยแต่ว่าทีมนี้เนี่ยเหมือนว่าจะปั้นยังไม่สุดสักตัวเลยนะฮะ <laughs> อ่าเดี๋ยวลองไปดูกันดีกว่านะครับว่าทีมนี้เนี่ยเขาจะโหดไหมนะครับแล้วก็ลงศึกดวลเนี่ยจะสูสีกันขนาดไหนนะครับมาเดี๋ยวลองไปดูกันมาฮะเริ่มแล้วครับผมใครได้เปิดก่อนครับจังหวะแรกนะครับเอาละครับวัคซีนแมนใส่ก่อนได้เปรียบหรือเปล่าเอ่ยเปี้ยงหูแรงอยู่ครับแต่ว่าตัวที่ตายไปเป็นมาเฟียนะครับผมกับราชาน่านฟ้าที่ไม่ได้ปั้นอะไรไว้เลยนะครับโอ้โหดวงสอยดวงก่อนเลยครับดวงฝั่งขวานี่กระดูกแตกด้วยนะครับจังหวะนี้โกลิบาสเหมือนสกิดบับโอ้โห ด็อกเตอร์จีนะฝั่งขวาตายไปแล้วหนึ่งนะครับแต่ละตัวนี่ตีด้วงฝั่งซ้ายไม่เข้าเลยนะครับ ปั้นมาหนักมากจริงๆครับโอ้โห โบลอส ต่อยทีเดียวตายไปสองนะครับเมื่อกี้นี้พระเจ้า อะไรจะโหดขนาดนั้นครับวัคซีนแมนเอาคืนบ้างครับไปเยี่ยงโอ้โหก็น่าจะมีแต่วัคซีนแมนเนี่ยแหละนะครับที่ damage พอไปวัดไปวาได้นะครับแล้วก็ราชาทะเลลึกนะครับผมต่อยด้วงนี่เกือบตายเลยนะฮะเมื่อกี้นี้โอ้โหแต่เกมนี้ดูเหมือนจะจบไวมากนะครับเพราะว่าราชาทะเลลึกไปอีกหนึ่งแล้วครับผม <laughs> โอ้โหโบลอสจัดหนักครับวัคซีนแมนตายตามไปด้วยครับโอ้โหเกมนี้จบไวมากๆนะครับผมแป๊บเดียวเท่านั้นเองนะครับด้วยพลังที่ห่างกันค่อนข้างจะเยอะมากๆนะครับผมอ่ะก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ การสู้นะครับในศึกดวลครั้งนี้นะครับก็เรียกได้ว่าค่อนข้างที่จะมันมากๆนะครับแต่ว่าพลังอาจจะไม่ได้สูสีเท่าไหร่นะครับในอันดับหนึ่งของฝั่งปีศาจนะครับผมก็เดี๋ยวรอดูสัปดาห์หน้ากันดีกว่านะครับว่าทีมแต่ละทีมเนี่ยจะโหดมากขึ้นขนาดไหนนะครับอ่ะเอาละครับใครที่ชอบนะฮะก็ฝากกดไลค์กด subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ